เด็กไทย ณ ที่ดงลานขอนแก่นเขต 5 คุณครูเรามาพัฒนากัน2 วัน อบรม PBL แนวคิดสร้างสรรค์ สื่อยุค AI นั้นสำคัญไม่น้อยเลย ขอบคุณผอ.บุญสวนของเรา ผู้นำที่เข้าใจคุณครูให้การศึกษา เสียสละเวลามา สร้างคุณค่าพัฒนาผู้เรา ขอเสียงตบมือให้ท่านด้วยกันดังๆเลยครับผมขอเสียงตบมือให้พอบุญสวนหน่อยครับ และขอบพระคุณคุณครูทุกคน ให้มีความสุขล้นบนเส้นทางแห่งครู เสียสละอันมีค่าเวลามาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขอให้คุณครูมีแต่ความสุขใจ โดยเฉพาะแม่ครู พ่อครูที่ใกล้เกษียณขอให้ชีวิตของท่าน นั้นมีแต่ความสุขใจ อย่าลืมนำไปใช้กับลูกๆทุกคน ในการอบรมจะดีเท่าไรนั้นเอ่ยถ้าหากว่าเราไม่นำไปใช้เลย ความรู้ที่ได้ก็จะหดหายตามกาลเวลา ขอบคุณพี่สาว ที่สูงยาวครูสมชาย พี่น้องร่วมอุดมการณ์ บนเส้นทางสายทานแห่งวิทยากร มาวันนี้ที่โรงเรียนอ่างทองได้พบเพื่อนพี่น้องครูทั้งหลายโรงเรียนขอเสียงตบมือให้วิทยากรสองสีพี่น้องเราหน่อยครับ สุดท้ายนี้ ได้เวลาลาจากกัน ขอฝากเสียงเพลงนี้นั้นก้องในใจให้คุณครูทุกคน ให้มีความสุขล้นบนเส้นทางแห่งคำว่าครู สร้างเด็กๆให้เรียนรู้เป็นเด็กดีสีชาติไทยให้ครูทุกคนนั้นจงร่ำรวยให้ครูทุกคนหล่อสวยทุกวันทุกคืนให้ครูทุกคนนั้นสุขล้น บนเส้นทางแห่งคำว่า ครู ครับผมก็ลองได้แค่ครั้งเดียวนะครับ <laughs> จำไม่ได้ลองได้แค่ครั้งเดียวนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ น่าจะหลายร้อยเวทีที่ ไปขึ้นที่ไหนครูเอฟก็จะร้องสดๆแบบนี้เห็นทุกอย่างกลายเป็นเพลงนะครับสิ่งใดที่พลาดผิดไปไม่ว่าคำพูดการกระทำสองวันนี้ครูเอฟต้องขออภัยนะครับสิ่งไหนดีให้ทุกท่านนะครับพี่น้องเพื่อนครูเราได้นำไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ลงสู่เด็กๆนะครับท้ายสุดและสุดท้ายฝากบทกวีนี้เอาไว้นะครับสูงวัยเรายิ่งสูงค่าปัญญาเรายิ่งสูงส่งถึงแม้ร่างเราจะชราลงแต่คุณค่าคงอยู่คู่ปฐมทีสวัสดีครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ ไม่มีอะไรจะพูดค่ะจำได้อย่างเดียวสำหรับคุณนวลคือย้ำซ้ำทวนเรามาถูกทางแล้วใช่ไหมคะพี่น้องเพื่อนครูนะคะวันนี้รู้สึกใจฟูกับคำพูดของพี่น้องเพื่อนครูหลายๆคน มีความสุขที่ ถามไถ่น้องหลายคนว่าเป็นไงสนุกไหมก็ได้รับคำตอบว่าสนุกไม่เหนื่อยเพราะว่าสารแห่งความสุขเราหลั่งเนาะ นะคะก็ ถือว่าเป็นคิวทองที่คุ้มค่าแล้วก็เป็นเวลาที่คุ้มค่ามากที่พี่น้องเพื่อนครูอ่างทองแล้วก็น้องๆจากต่างโรงเรียนมาร่วมกิจกรรมแล้วก็นึกเสียดายที่หลายๆคนที่ลงทะเบียนแล้วไม่ได้มาลงทะเบียนเนาะด้วยภารกิจหลายอย่างแต่ก็ถือว่าเป็นบุญที่เราได้ทำมาร่วมกันเนาะกิจกรรม BBL เราเริ่มมาตั้งแต่ปี56 2556 11 ปี แล้วเรามารื้อฟื้นใหม่เหมือนกับว่าสมองมันแตกออกไปค่ะครูเอฟครูการนะคะวันนี้ก็ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการบุญส่วนวรรณโอภาสค่ะในนามของตัวแทนของพี่น้องอ่างทองแล้วก็เพื่อนครูในการ กล่าวขอบคุณวิทยากร ในวันนี้แล้วก็กล่าวปิดกิจกรรมการอบรมในครั้งนี้ด้วยค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ก็ สมคำล่ำลือนะครับ สมคำล่ำลือจากคุณครูเอฟคุณครูการ ผมติดตามผลงานมา ตาม Facebook ก็จะไปทั่วประเทศ
ตั้งไว้ก็ได้
ล่าสุดท่านก็